พี่สนุกดกก็ไม่เมานอนหัวพัดเข่งอยู่อะผมก็เลยลากเข้ามาโอเหลอเออแต่กลับก็กลับไม่ได้เหรอขอโชว์ด้วยอ๋อสนุกดกที่เวลาตอบอะไรแล้วลงสละอกกันเหรอนี่คนนี้เลยเจ้าพ่อเจ้าบทเจ้ากรอนเลยครันุดอบสนดกดสกเฮ้ยยย นีม่มามาเมืองไทยเขาอยากไปซื้อก๊องไปซื้อก๊องเอาไปทำอะไรอ่ะอ่าไปล้างฮอตดอกไปล้างหัดดอกแล้วชอบกินหน่หวานอะไรอ่ะชอบกินอ่ะน้ำกะทิน้ำกะทิลูกก๊อกไอ้สัตว์แจกลูกก๊ะสดอดแบกกระป๋อฮ้สิชอบกินชอบกินไส้ก๊ออ่าไปกินแถวไหนกินแถวบางประก้อแล้วเวลากินเกี๊ยวไทยกินกับคนกว่ไกว่ไกว่ท่อ ha ha ha